เมนูเที่ยงนี้นะคะ เราจะมาทำนะคะ ต้มส้มปลาหลดนะคะ ต้มให้นะคะ สมุนไพรของเราส่งกลิ่นหอมออกมาค่ะ ใส่นะคะ ปลาหลดลงไปค่ะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ตัวก็พอประมาณค่ะ อันนี้ก็จากแหล่งธรรมชาตินะคะ ตาหามาไว้ให้ค่ะ บอกว่าให้ต้มส้มปลาหลดนะคะ วันนี้ใส่รสดีลงไปค่ะ หมด รสดีบ้านยายหมดนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่เท่าที่มีค่ะ เราต้มปลาหลดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทุกอย่างเริ่มสุก เราก็จะใส่สุกง่ายนะคะปลาหลดใส่พริกลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ อันนี้เป็นใบมะขามอ่อนนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนลงไป ก็จะเป็นต้มส้มนะคะ ต้มส้ม ถ้าเกิดไม่พอความเปรี้ยวไม่พอนะคะ เราก็จะใส่นะคะ น้ำมะนาวนะคะ นี่ก็จะปรุงรสนะคะ อันนี้ก็คือสูตรของยายนะคะ ยายบอกว่าให้ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยค่ะ จะได้ช่วยเพิ่มความตามด้วย นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาลงนะคะนี่ค่ะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ เพิ่มสีสันด้วยมะเขือเทศแบบเปรี้ยวนะคะ เขือเทศน้อยค่ะ นี่ค่ะ จะได้เพิ่มความเปรี้ยวไปอีกค่ะ ใครที่ไม่เคยทานนะคะปลาโหลดก็ทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตากแห้งนะคะ มีแบบตากแห้งด้วยนะคะ เดี๋ยวโจจะเอาไปกินกับส้มตำด้วยค่ะ ปลาแบบจากแหล่งธรรมชาตินะคะ ตัวก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะคะ ก็ต้มไปอีกนะคะ ให้มะเขือเทศสุกทุกอย่างสุกนะคะ เดี๋ยวโจ้ก็จะมาชิมดูน้ำต้มของเรา ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มส้มปลาหลดของเรานะคะ ชิมดูน้ำค่ะหอมมากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะชิมดูน้ำต้มนะคะ มีใบมะขามอ่อนด้วยแบบนี้ค่ะ ต้มแบบบ้านๆของเราค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ เหมาะกับการสดน้ำร้อนๆมาทานด้วยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะโจก็จะปิดเตานะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟกันเลยจ้า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ สดน้ำนะคะ จะได้โล่งคอ เมนูนี้นะคะ มอบให้คุณตานะคะ นี่ค่ะ สดน้ำร้อนๆด้วยกัน แล้วก็ใส่ข่าอ่อนด้วยนะคะ วันนี้ข่าแบบสวยๆเลยค่ะ ค่ะ เมนูบ้านๆนะคะ สดน้ำโล่งคอชื่นใจ มาทานด้วยกันนะคะ เที่ยงนี้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าโจจะทำเมนูอะไรให้เพื่อนๆชิมจ้า